คุมอาหารอยู่กินตำไทยหรือตำปูดี เราต้องมารู้ก่อนครับว่าตำไทยกับตำปูเขาใส่อะไรต่างกันบ้าง ก็จะมี สาม อย่างนะครับที่ในตำปูไม่มี หนึ่ง. กุ้งแห้ง สอง. ถั่วลิสง สาม. ถั่วฝักยาว ก็อันนี้แล้วแต่ร้านด้วยนะ กุ้งแห้งมีโปรตีนสูงครับ ถั่วลิสงมีทั้งโปรตีน แป้งไขมัน ถั่วฝักยาว มีไฟเบอร์ ถ้าถามว่า calorie อันไหนน้อยกว่าก็ต้องเป็นตำปูอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าเขาใส่น้อยกว่านะ แต่ก็ไม่ค่อยจะมีโปรตีนเหลืออะไรเท่าไหร่นะครับ ก็เหมาะกับการที่เราอยากกดแคลเนาะเพราะว่า calorie ก็แค่นี้เอง แต่ตำไทยข้อดีก็คือเขาจะมีโปรตีนมีไฟเบอร์มากกว่านะครับ โภชนาการก็ค่อนข้างจะสมดุลกว่า แต่ถ้าเราอยากได้โปรตีนจริงๆอะนะ สั่งตำปูครับ แล้วก็ไปกินโปรตีน shake หรือสั่งไก่ย่างมากินกับตำปูเนี่ยแหละ โอ้อันนี้ก็สุดยอดมากเลยครับ แล้วปูปลาร้าล่ะตำปูใส่ปลาร้าได้นะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มโปรตีนเหมือนกัน หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าในน้ำปลาร้าเนี่ยมีปริมาณโปรตีนสูงอยู่นะ ถ้าใครกินได้ก็กินเลยนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ก็เลยสั่งตำปูเฉยๆ แล้วก็มากินกับไก่ย่างแทนนะครับ อันนี้ก็จะช่วยคุมอาหารได้ดีเหมือนกันครับ สุดยอด